สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลล์นิคขาย MG ครับแล้วเช่นเคยครับวันนี้ครับผมอยู่กับเจ้ากระบะ MG EXTENDER นะครับที่ราคาตอนนี้ครับดีที่สุดครับราคาเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับพร้อมชุดแต่งออฟโรดจัดเต็มแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทีละจุดกันครับว่ามันจะหล่อขนาดไหนราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ครับผม และจุดแรกนะครับผมเป็นชุดแต่ง S Sporty นะครับเนี่ยครับชุดแต่งข้างหน้าครับก็จะเป็นครอบกระจังหน้าแบบนี้นะแล้วก็มีครอบกระจังหน้าตรงนี้ครับผมพร้อมตัดด้วยเส้นสีแดงครับไม่พอครับยังมีสเกิร์ตครับสเกิร์ตหน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้ครับมาพร้อมกับนี่ครับ คิ้วกระจังหน้าครับเป็นโลโก้ EXTENDER สวยๆแบบนี้เลยครับผมเดี๋ยวเราไปจุดถัดไปกันครับ และในจุดถัดมาครับพระเอกของงานนี้เลยครับผมล้อแม็กขอบสิบแปดครับพร้อมยางออฟโรดแบบนี้นะครับเป็นยาง เอ ที นะครับผมเป็นยางกึ่งออฟโรดนะคือจะเป็นยางทรงออฟโรดแต่ว่าใช้บนถนนจริงได้ด้วยมาพร้อมขนาดหน้ายางนะครับสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดครับซึ่งลายล้อแม็กแบบนี้เรามีให้เลือกมากถึงยี่สิบลายเลยนะแล้วก็เท่านั้นไม่พอครับยังมีคาลิปเปอร์ครับเป็นฝาครอบคาลิปเปอร์เบรกครับผมสีเขียวตัวนี้หล่อๆเลยครับผมและลูกค้าสังเกตตรงนี้ครับ ซุ้มล้อครับซุ้มล้อครับ ครอบกระจกครับปกติตรงนี้จะเป็นสีเงินนะแต่ว่าโจทย์คือคุมโทนดำครับผม จะเป็นชุดแต่งชุดเดียวกับ S Sporty เลยนะครับเป็นซุ้มล้อครอบกระจกถัดมาครับราวหลังคาครับติดให้เสริมความเป็นออฟโรดแบบเต็มๆแบบนี้ครับและทุกคันเลยครับที่นี่ขายลูกค้า request เลยครับว่าขอเป็น roll bar ครับผมเพื่อใช้ในการบรรทุกใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ไปเดี๋ยวเราไปต่อชิ้นสุดท้ายกันครับกันชนหลังครับดุดุคันแก่งแบบนี้ครับผมพร้อมประเก็นนะครับประเก็นสองตัวเนี่ยใช้ได้จริงนะใช้ได้จริงเลยครับผมแล้วก็สีแดงรองรับกับนี่ลูกค้าสังเกตว่าทุกอย่างชุดแต่งอ่ะมันจะเข้ากันหมดเลยนะครับสีแดงนี่ก็เป็นดีไซน์ของฝากระท้ายเดิมของ MG EXTENDER ครับก็จะเป็น C curve สีแดงแบบนี้นะครับผม ลงตัวครับทุกอย่างลงตัวครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูแคมเปญกัน กระบะ MG EXTENDER ครับย้ำกันอีกรอบครับตอนนี้ครับมีส่วนลด สามแสน บาทครับผมจากราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผมเหลือ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการแต่งจัดเต็มทรงออฟโรดแบบนี้นะครับผมจ่ายเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าจะได้ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยครับผมสำหรับใครสนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด แปด สาม ห้า ห้า สอง เก้า ผมเซลล์นิคขาย MG ครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ